เยลลี่อยู่นั่นไงแม่ แม่ต้องจัดการให้ผมนะแม่
น้อยนางลูกเนรคุณ หลบอยู่นี่เอง นางเยลลี่ ฉันเรียกแกเนี่ยแกได้ยินไหม นางเยลลี่ น้อยคิดจะลองดีกับฉันเหรอ ทีเนี้ยแกได้ยินฉันหรือยังฮะ
แม่ เฮดมาที่นี่ได้ไงคะ
แล้วทำไมฉันจะมาไม่ได้ฉันจะมาสั่งสอนแกยังไงล่ะ
เฮ้ยแม่ แม่ทำอะไรคะ
นางลูกกตัญญู นางลูกไม่รักดีนางลูกเนรคุณ
เอาเลยแม่ เอาเลย
ฉันเนี่ยไม่น่ามีลูกอย่างแกเลย
คุณน้าคะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะใจเย็นๆก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันพาคุณน้าไปนั่งตรงนั้นก่อนนะคะ แสบตาค่ะ ไปค่ะ
นี่แค่เพราะว่าเฮดจะแต่งงานแล้วหนูไม่ช่วยออกค่าซื้อบ้านค่าสินสอด แม่ถึงกับต้องมาด่ามาว่าให้หนูขนาดนี้เลยเหรอคะ แม่คะแม่เคยนึกถึงความรู้สึกของหนูบ้างไหมคะว่าหนูรู้สึกยังไงอะ
เฮดเป็นน้องชายแกนะน้องแกจะแต่งงานทั้งทีคนเป็นพี่อย่างแกไม่คิดจะช่วยอะไรเลยหรือไงฮะ
ใช่แม่ พี่ก็แค่ช่วยซื้อบ้านกับค่าสินสอดนิดๆหน่อยๆเอง ช่วยผมไม่ได้เลยหรือไง ชีวิตหนึ่งของผมอ่ะจะได้แต่งงานแค่ครั้งเดียวเอง นี่มันเป็นความสุขของผมเลยนะ พี่จะไม่สนใจผมเลยเหรอ ผมเป็นน้องพี่นะ พี่มาทำตัวเห็นแก่ตัวหน่อยเลย
ให้ฉันเห็นแก่ความสุขแกงั้นเหรอ แล้วความสุขของพี่ล่ะ มีใครสนใจบ้างไหมอะแม่คะแม่เคยเห็นหนูเป็นลูกบ้างไหมคะ ตั้งแต่หนูเริ่มทำงานมีเงินเดือนมาไม่ว่าจะค่าเทอมน้องค่ากินน้อง หนูก็เป็นคนจัดการคนเดียวหมดอะ อะไรก็ช่างที่น้องอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องใหม่รองเท้าคู่ใหม่หนูก็พยายามหาเงินมาซื้อให้น้องหมดอะแม่ แล้วแบบเนี้ยแม่ยังจะหาว่าหนูเป็นลูกเนรคุณอีกเหรอคะ
ก็แกเป็นลูกคนโต ต้องหาเลี้ยงครอบครัวมันก็ถูกแล้วนี่
โห หนูนี่โคตรซวยเลยอะที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ แม่คะ แล้วตอนที่หนูคบกับพี่อาร์ตเหรอคะ แม่จำได้ไหมคะแม่เรียกค่าสินสอดกับพี่อาร์ต300,000พี่อาร์ตก็พยายามทำงานหาเงินเอาค่าสินสอดมาให้แม่ตามที่แม่เรียกไว้อะ สุดท้ายเป็นไงคะแม่ แม่เอาเงินที่พี่อาร์ตหามา ไปซื้อรถให้กับเฮด จนพี่อาร์ตเขาทนแม่ไม่ไหวอะแล้วเขาก็ทิ้งหนูไปอะ หนูขอถามจริงค่ะแม่ ในสายตาของแม่ แม่เคยมองว่าหนูเป็นลูกบ้างไหมคะ
น้อยนั่นตัวดี นี่แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้เลยเหรอ ระวังไว้เถอะนรกจะกินหัวแก
แม่คะ แต่หนูก็ไม่ใช่สิ่งของนะคะที่แม่จะเอาหนูไปขายไปเรียกเก็บเงินเยอะๆ
ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้แกก็ต้องเอาเงินมาให้น้อง ถ้าแกไม่มี แกก็ต้องหามาให้ได้ เข้าใจไหม
คุณน้าคะ ช่วยพูดดีๆกับเยลลี่เขาได้ไหมคะ
นี่เธอคงเป็นเจ้าของร้านสินะ
ใช่ค่ะ
งั้นก็ดีละ เฮด นี่สมุดบัญชีของลูกชายฉัน
คุณน้าหมายความว่าไงเหรอคะ
ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินเดือนของเยลลี่ทุกบาททุกสตางค์ให้โอนเข้าบัญชีลูกชายฉันแทน ไม่เห็นจะเข้าใจยากตรงไหนเลย
แม่ผมนี่โคตรฉลาดเลยครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณน้าคือทางร้านของเราอ่ะเปิดบัญชีให้กับพนักงานเพื่อโอนเงินเดือนโดยเฉพาะค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครทำงานคนนั้นก็ต้องได้ ไม่ใช่ว่าจะโอนให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าก็ได้ แบบนั้นอ่ะมันไม่ถูกต้องค่ะ
นี่มันร้านอะไรกัน ทำแบบนู้นก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้ ถ้าจะทำงานร้านแบบเนี้ย ลาออกดีกว่าเยลลี่ เพราะเจ้าของร้านมันไม่ได้เรื่อง แกลาออกไปแต่งงานกับคนรวยๆ ชีวิตแกจะได้สบาย ถ้าแกแต่งงานกับคนรวยๆเนี่ย แม่กับน้องก็สบายไปด้วย แกต้องเห็นแก่ครอบครัวเยอะๆ อย่าเอาแต่ตัวเองสบาย เข้าใจไหม
นี่เยลลี่ เรื่องเนี้ยเธอก็ไม่ถูกนะมันก็จริงอย่างที่แม่เธอบอกนั่นแหละ ไหนๆน้องชายเธอก็จะแต่งงานละคนเป็นพี่อย่างเธอมันก็ต้องช่วยออกเงินบ้างอย่างน้อยก็สัก 2-3 พันก็ยังดี เหมือนที่เขาใส่ซองแต่งงานกันไงเนี่ยฉันว่าจะฝากไปเหมือนกันนะเอาเท่าไหร่ดีล่ะ แต่ฉันไม่ได้ไปร่วมงานด้วยอ่ะ เอา500 บาทก็พอเนาะ
พูดอะไรเนี่ยให้แค่2-3 พันงั้นเหรอพี่อย่าไปฟังที่เจ้านายพี่พูดนะผมอุตส่าห์แต่งงานทั้งทีอ่ะมันมีทั้งค่าสินสอดค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถเงินแค่นั้นอ่ะมันจะไปพอซื้ออะไรได้ฮะ เอามาซื้อโซฟามานั่งอ่ะมันยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ
นี่ ที่พูดมาเนี่ยหมายความว่าจะให้เยลลี่เขาอ่ะออกค่าสินสอดค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถทุกบาททุกสตางค์เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันเลี้ยงมันจนโตป่านเนี้ย ให้ตอบแทนบุญคุณแค่นี้ทำไม่ได้หรือไง
หนูไม่มีเงินค่ะแม่ แม่จะบังคับหนูแค่ไหนหนูก็ไม่มีเงินให้แม่อยู่ดีค่ะถ้าหนูเลือกเกิดได้ หนูก็คงไม่เลือกเกิดมาเป็นลูกแม่หรอกค่ะแม่ดีๆที่ไหนเขามายืนทวงบุญคุณลูกแบบนี้นะคะ
น้อยนางลูกไม่รักดีแกกล้าว่าฉันเหรอ ฉันเลี้ยงแกมาจนโต ไม่ได้ให้แกมายืนเถียงฉันฉอดฉอดแบบนี้นะนางลูกกตัญญู
พอสักทีเถอะค่ะดูใช้คำพูดคำจาสิทำไมพูดจาน่าเกลียดแบบนี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ หัดพูดจาเคารพฉันบ้างนะ ฉันเป็นแม่แกนะ
ไม่ค่ะหนูหมายถึงคุณน้าต่างหาก อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ
นี่เธอ
คุณมาพูดจาหมาๆแบบนี้กับแม่ผมได้ไงฮะ
พูดให้มันดีๆนะคะใครกันแน่ที่พูดจามาก่อน
งามหน้าจริงๆเลยฉันลำบากเลี้ยงแกมาขนาดไหนตอนนี้แกยอมให้คนอื่นมายืนด่าแม่แกเนี่ยนะ แกยังเห็นฉันเป็นแม่แกอยู่หรือเปล่า ยังเห็นเฮดเป็นน้องชายแกอยู่ไหม มีลูกแบบแก รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น
งั้นก็แบบที่คุณนาพูดนั่นแหละค่ะให้เยลลี่เขาลาออกจากการเป็นลูกสาวแล้วก็พี่สาว แล้วก็ให้ไปเป็นแม่แทน หนูว่าเหมาะสมกว่านะคะ
เธอหมายความว่ายังไง
ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละค่ะในเมื่อคนเป็นแม่ของคุณน้าทำอะไรไม่ได้สักอย่างแต่กลับให้คนเป็นลูกสาวอย่างเยลลี่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบทุกอย่าง แล้วจะมีคุณน้าเป็นแม่ทำไมล่ะคะ ให้เยลลี่เขาไปเป็นแม่แทนเถอะค่ะหนูว่าเยลลี่อ่ะเขาจะได้เป็นเสาหลักของบ้านเต็มตัว
น้อยเธอเป็นใครฮะถึงกล้ามาสั่งสอนฉัน
ไม่ได้สั่งสอนค่ะหนูก็แค่พูดความจริงเท่านั้นเอง
ฉันมาคุยกับลูกสาวฉันแล้วเธอมายุ่งทำไมไม่ทราบ คนนอกอย่างเธออย่าเข้ามาเสือกเข้าใจไหม
ไม่ให้ฉันยุ่งเรื่องเนี้ยคงจะไม่ได้หรอกค่ะคุณน้าต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเยลลี่อ่ะเขาเป็นคนของฉันดูจากความสามารถของเยลลี่เขาแล้วเนี่ยเขาจะไปได้ดีกว่านี้นะคะถ้าไม่มีคนมาคอยตามเกาะหรือว่ารีดไถเงิน อ๋อแล้วก็ไปได้ไกลกว่านี้อีกถ้าไม่มีมารผจญคอยมาตามหลอกหลอนคุณน้าก็มีลูกสองคนแท้ๆ ทำไมกลับ เอาความรับผิดชอบของน้องมาโยนให้พี่สาวอย่างเยลลี่ล่ะคะคุณน้าลืมไปหรือเปล่าว่าเยลลี่อ่ะเขาก็เป็นลูกสาวคุณน้าเหมือนกันอย่าทำเหมือนเยลลี่ไม่ใช่คนสิคะเยลลี่เขาเป็นคนเขามีสิทธิ์ ที่จะเลือกทางเดินของตัวเองแต่หนูว่าอย่างคุณน้าเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นแม่คนด้วยซ้ำหรอกค่ะ
นี่
คุณน้าคะทีหลังอ่ะอย่ามาสร้างความเดือดร้อนหรือว่าวุ่นวายในร้านของหนูแล้วก็คนของหนูอีกนะคะไม่อย่างนั้นคุณน้าเตรียมตัวไปโรงพักได้เลยค่ะ ตอนนี้เชิญออกจากร้านของหนูได้แล้วค่ะเชิญค่ะ
พวกแก ฝากไว้ก่อนเถอะ
ร้านนี้ไม่รับฝากนะคะเพราะว่าไม่ใช่โรงรับจำนำ
ไปกันเถอะแม่ ไปไปไป
ขอบคุณคุณเฟอร์มากนะคะ ที่ปกป้องฉัน
เธออะเป็นพนักงานในร้านของฉันยังไงฉันก็ต้องปกป้องเธออยู่แล้วเยลลี่เธอไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอได้
ขอบคุณมากค่ะ